สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาสัมภาษณ์เซลล์กันบ้างดีกว่า แล้วก็เป็นคำถามนะครับที่เอาไว้วัดกึ๋นนักขาย นะ ต้องบอกว่า เก่งไม่เก่งเนี่ยมันต้องวัดกันที่ไหวพริบนะครับ เขาเรียกว่าเป็นคำถามเชิงแก้เกมนะครับ นักขายควรจะมีประสบการณ์ แล้วก็สามารถแก้ไขคำถามเหล่านี้ได้ด้วยตัวเองนะครับ ผมก็มี list รายชื่อนะครับของ คำถามที่คิดว่ายากนะ เอาแบบคัดๆมาแล้วกันนะครับ ลองมาดูที่คอมพิวเตอร์ผมนะครับ จอนี้ อันแรกครับ ถ้าสัมภาษณ์เซลล์ครับ ลองให้เขาแก้เกมว่า เมื่อคู่แข่งเสนอราคาถูกกว่านะครับ แล้วลูกค้าก็ขู่ด้วย ว่าถ้าไม่ยอมลดเนี่ย จะไม่ซื้อเรา เพียงแต่ให้เพิ่มความยากนะครับ ก็คือ เราเองก็ลดให้ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ตัวผู้สัมภาษณ์นะครับ จะตอบยังไง โอ้ ยากเหมือนกันนะ ผมให้เวลาทุกท่านนะครับ ลองคิดดูว่าจะตอบยังไงนะ ถ้าคิดว่ามันยากเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าคำถามเนี้ยเราต้องการนักขายที่เขาเรียกว่าคนมีจุดยืน นักขายที่ยอดเยี่ยมเนี่ยจะตอบเลยว่า ลดให้ไม่ได้แล้วก็แจ้งลูกค้าว่าลดให้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทุกคนเนี่ย ไม่ทำดีลอะไรที่ตัวเองเสียผลประโยชน์เยอะ อย่างกรณีเนี้ย เราจะต้องลดราคาใช่ปะแล้วมันลดให้ไม่ได้แล้วก็หมายความว่าไง ถ้าเราลดมากกว่านี้กำไรเราก็ไม่มีปะ ซึ่งมันไม่ใช่ธุรกิจที่ดีอยู่แล้วครับ หรือลูกค้าที่ถึงขั้นขู่ขนาดเนี้ยเขาเรียกว่าลูกค้าสไตล์ที่บ้าผลประโยชน์ใช่ไหม ลูกค้าประเภทเนี้ยระยะยาวก็ไม่น่า ไม่น่าทำการค้าด้วยแล้ว เพราะว่าถ้าผลประโยชน์เราไม่ดีไม่ดีที่สุด แล้วก็โดนคู่แข่งมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะ มันก็หมายความว่าลูกค้าจะเลือกเฉพาะคนที่ให้ผลประโยชน์กับตัวเขาได้ดีที่สุดนะครับ แล้วมันไม่ได้เป็นผลดีกับเราไงนะ ดังนั้นคำตอบหล่อๆที่ผมคาดหวังจากเซลล์ที่มีประสบการณ์นะครับ ก็คือ ตัวเซลล์เนี่ยยินดีเลย ถ้าเกิดว่าลดให้ไม่ได้แล้วก็บอกลูกค้าตรงๆ แล้วก็ขายลูกค้าใหม่เลยดีกว่า นะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเสียเวลากับลูกค้าที่ผลประโยชน์เราไม่ลงตัวนั่นเองนะครับ อันนี้คิดว่าคำตอบจากผมเนี่ยคงอึ้งกันเหมือนกันนะในหลายๆคนนะครับ มาดูคำถามที่สองครับ ลองถามเซลล์ไปว่า ลูกค้ามีเจ้าประจำอยู่แล้ว นะครับ มีขาประจำมีเจ้าที่อะไร นักขายจะทำยังไง เพราะว่าลูกค้าเนี่ยบอกว่าใช้ดีด้วย ไม่มีปัญหาอะไรกันเลย เป็นคู่ค้าเป็น key account ด้วยกันมานาน มีความสัมพันธ์ที่ดีด้วย แล้วก็ลูกค้าเนี่ยใช้เจ้านี้มาหลายปีแล้ว โอ้โหนะครับคำถามนี้บอกเลยว่าเหมือนกับจะต้องไปแย่งแฟนชาวบ้านที่เขามีแฟนอยู่แล้ว โอ้โหตึงเหมือนกันนะ จะตอบยังไงดีนะครับอึ้งเลยอ่ะ ผมก็มองว่านะคำตอบที่ได้เนี่ย นักขายจะต้องเข้าใจก่อนว่าตัวของ ตัวของลูกค้าเนี่ยใช้แล้ว happy มากหมายความว่าคุณไปหาช่องจู่โจมหรือจะไปไป ค้นหาว่าคุณเจ๋งกว่ายังไงอ่ะเอาตรงต่อให้เจ๋งกว่าจริงอ่ะลูกค้าเขารักกันดีอ่ะ คุณหล่อกว่ารวยกว่าฉลาดกว่าจริงอ่ะแต่มันไม่ได้เห็นแบบเด็ดขาดขนาดนั้นนะครับก็จำเป็นเลยครับที่มันจะไม่ work ถูกไหม แต่นักขายที่มีประสบการณ์เนี่ยจะรู้เลยว่ามันมีอยู่แค่ไม่กี่วิธีครับที่จะทำให้ลูกค้ามาสนใจครับนั่นก็คือการเปย์ครับด้วยผลประโยชน์ที่มากกว่านั่นเอง นะแสดงว่าตัวนักขายที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้เขาเรียกว่านักขายที่ไปตี key account คู่แข่งสำเร็จเนี่ย จะตีให้แตกเนี่ยนอกจากความเจ๋งแล้วอะครับราคาต้องดีด้วย ราคาดียังไม่พอครับต้องให้ทดสอบทดลองใช้ฟรีต่างหากเผลอๆต้องทำงานฟรีปะ อันนี้ถือว่าเป็นคำถามที่โหดเหมือนกันนะนะ topic นี้ถือว่าโหดใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของ การจะแย่งลูกค้าที่เป็น key account ของคู่แข่งนะครับไปตีคู่แข่งเจ้าถิ่นเนี่ย ตัวนักขายจะต้องมีโปรแกรมทดลองทดสอบใช้ฟรีถ้ามีนะแล้วก็ถ้าลูกค้า happy ไม่พอเนี่ยต้องค่อนข้างเปย์ผลประโยชน์ที่เยอะมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราคานะครับเพื่อให้ลูกค้าลองมาตัดสินใจใช้เรานะครับเราถึงจะค่อยๆเปลี่ยนใจนะครับอันนี้ก็ถือว่ายากนะ อันนี้ถามเรื่องเชิงกลยุทธ์บ้างเช่น สิ้นเดือนเนี่ยยอดขายไม่ถึงนะครับ ตัวนักขายเองเนี่ยเหลือเวลาอีกสมมุติว่าอ่ะตอนนี้เดือนกุมภาใช่ไหมเหลืออีกสองอาทิตย์จะ สิ้นเดือนละ ยอดเนี่ยดูแนวโน้มว่าจะขาดแน่ๆตัวนักขายจะมีวิธีหายอดขายเพิ่มขึ้นยังไงนะครับอันนี้นักขายที่มีประสบการณ์แล้วก็เก่งเนี่ยจะรู้เลยว่าง่ายสุดคือกลับไปขายลูกค้าเก่า นะครับกลับไปหาลูกค้า Key Account แล้วก็ Account ของตัวเองนะครับว่าเจ้าไหนสนิท ง่ายๆเลยก็ขายเพิ่มอะครับนะกลยุทธ์มันก็คือขายเพิ่มก็คืออาจจะใช้ความสัมพันธ์ที่ดีในการเพิ่ม volume ให้ลูกค้าช่วยซื้ออ่ะถ้าว่าตรงๆนะครับ กับกลยุทธ์ที่สองก็คือเอาสินค้าใหม่นะครับ ไปขายลูกค้าปัจจุบันก่อนลูกค้าเก่าลูกค้าที่สนิทนะมีรายการสินค้าอะไรบ้างที่ไปขายลูกค้าได้อีกนะครับตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับกลยุทธ์ที่สามครับก็ต้องหาลูกค้าใหม่นั่นแหละนะมันก็จะวนๆอยู่สามกลยุทธ์เนี้ยถ้าตัวนักขายสามารถตอบได้สามกลยุทธ์นี้ถือว่าโอเคนะครับถือว่าเป็นนักขายที่มีประสบการณ์นะครับ ลูกค้าไม่เข้าใจการนำเสนอของตัวเซลล์จะทำยังไงอันนี้คิดว่าไม่ยากตัวเซลล์จะบอกว่าก็ต้องหาเอาว่าลูกค้าไม่เข้าใจเรื่องอะไรแล้วก็ present ใหม่หรืออาจจะต้อง demo ทดสอบใหม่นะครับเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจมากขึ้น อันนี้ก็น่าสนใจ ลูกค้าบลัฟนะครับ ลูกค้าเนี่ยบอกว่าคู่แข่งถูกกว่านั่นแหละ แล้วก็บอกว่าจะไม่ซื้อเราด้วยถ้าเราไม่ยอมลดจะแก้ยังไง อันนี้ก็เหมือนกับว่าเหมือนข้อหนึ่งอ่ะก็คือตัวนักขายอ่ะมีสิทธิ์เลือกว่าจะไม่ขายนะครับ หรือจะถอยเนาะเพราะว่าการบัฟเนี่ยมันต้องดูว่าผลประโยชน์เราโอเคไหมนะ ดีลที่แพ้หรือไม่ได้งานนะครับ คุณมีวิธีแก้สถานการณ์ยังไง อันนี้คำตอบที่ได้มันก็ควรจะเป็นเรื่องของการแก้เกมนะครับ ในเชิงการเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ข้อผิดพลาดนะครับ หรือตัวนักขายมืออาชีพเนี่ยอาจจะขอลูกค้านะครับ เข้าพบแล้วก็ไปอธิบายหรือว่าเข้าไปคุยเรื่องสาเหตุก็ได้นะครับ เผื่อว่ามีโอกาสนะครับในการแก้ตัวนี้ก็ดีนะครับ สินค้าและบริการสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์จะรับมือยังไง อันนี้ก็เป็นทักษะในการปรับตัวของเราอย่างเงี้ย ถ้าตัวนักขายที่ปรับตัวเป็น เช่น ตัวสินค้าแบบจะต้องไปขายสินค้าใหม่ หรือว่าต้องไปจับลูกค้าใหม่อย่างเงี้ย ตัวเซลล์ก็สามารถทำได้นะครับ สามารถที่จะแก้ไขในข้อนี้ก็ไม่ยากนะ นิสัยด้านลบที่กระทบกับงานขายของเรา อันเนี้ยคุณน่าจะเจอพวกนักขายแบบเยอะเหมือนกัน เขาก็จะแบบ ผมเป็นคนมนุษย์ perfect ครับ ทำให้งานเนี่ยอาจจะอึดอัด คืออะไรที่มันตอบเชิงลบแล้วบวกกับตัวเองอ่ะ มันมันไร้สาระนะ คำตอบที่น่าจะได้มันควรจะเป็นแบบ ผมเป็นคนไม่ละเอียดครับ อ่ะ ผมเนี่ยแพนเนี่ยเป็นคนไม่ละเอียดครับ แต่ผมก็ระวังอยู่นะครับ วิธีป้องกันก็จะตรวจเช็คหลายๆรอบ แต่ก็ยอมรับว่าจุดอ่อนเรื่องความไม่ละเอียดเนี่ยก็ตั้งแต่แบบเรียนแล้วล่ะครับ เนี่ยจริงใจกว่านะครับ แล้วก็เป็นคนซื่อตรง แล้วก็บอกวิธีแก้ปัญหานะครับ อ่ะ ลองไปคิดนะครับ เวลาสัมภาษณ์คนเนี่ย คิดคำถามเชิงแก้เกมนะครับ เยอะ มีมากกว่านี้อีก ส่วนใหญ่ก็เป็นคำถามจากปัญหาการขายนี่แหละนะ ลองไปถามเซลล์แล้วก็ดูว่าไหวพริบของเซลล์อะครับ เขาจะแก้เกมยังไงในสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยแหละครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะวัดกึ่นเซลล์นะว่าความเป็นเซลล์คืออะไร ผมผมบอกเลยนะครับ ความเป็นเซลล์คือการแก้เกมในสถานการณ์ตรงหน้าได้ไหวพริบดีสื่อสารได้นะครับ ก็พบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ